สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ จะพามาทำขนมช่อม่วงค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เริ่มจากส่วนผสมของแป้งค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมันสำปะหลัง แป้งข้าวเหนียว หัวกะทิค่ะ น้ำมันพืช สำหรับสีที่เราใช้ในวันนี้ สีของบีทรูทค่ะ เดี๋ยวจะคั้นเอาเฉพาะน้ำ สีจากดอกอัญชันค่ะ จะใช้เป็นดอกอัญชันแห้ง ในส่วนของแป้งนวลก็จะมี แป้งมันสำปะหลังค่ะ แป้งข้าวเจ้า เรามาดูส่วนผสมของไส้กันค่ะ ไก่บดค่ะ หอมหัวใหญ่สับละเอียด รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกละเอียด ส่วนของน้ำปรุงก็จะมี น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายค่ะ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลย กระเทียมเจียวค่ะ เจียวไว้แล้ว เครื่องเคียงที่ทานคู่กับขนมช่อม่วงก็จะมี พริก ผักชี และผักกาดหอมค่ะ แต่วันนี้เอไม่มีผักกาดหอมเลยใช้ผักกาดนี้แทน เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากทำในส่วนของไส้กันก่อนเลยค่ะ มาเริ่มด้วยการผัดไส้กันก่อนค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ ผัดรากผักชีกระเทียมพริกไทยให้หอมก่อน หลังจากนั้นใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ตามด้วยเนื้อไก่สับ ยีให้เนื้อไก่แตกออกจากกันค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าไส้ขนมจะแห้งค่ะ ใกล้แล้วค่ะ เราจะผัดไส้ขนมให้ให้แห้งเลยนะคะ เพราะถ้าเกิดไส้ขนมเราไม่แห้ง เราจะไม่สามารถปั้นเป็นก้อนกลมๆได้ค่ะ ไส้ขนมของเราแห้งดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานพักไว้ก่อน มาดูวิธีปั้นไส้ขนมกันค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เท่านี้พอ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมด ขั้นตอนต่อไปเรามาทำในส่วนของแป้งกันค่ะ เอได้น้ำดอกอัญชันสีฟ้ามาแล้ว แต่วันนี้เราจะทำขนมเป็นสีม่วง เราจะบีบน้ำมะนาวค่ะ บีบลงไปในดอกน้ำดอกอัญชัน ตอนนี้เราจะได้น้ำดอกอัญชันเป็นสีม่วงแล้วค่ะ เรามาผสมแป้งกันค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งข้าวเหนียวค่ะ หัวกะทิ น้ำมันพืชค่ะ และน้ำดอกอัญชัน ผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนค่ะ เมื่อทุกอย่างละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ต่อไปเรามาดูวิธีกวนแป้งกันค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เราจะกวนแป้งให้สุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะเห็นว่าแป้งเริ่มสุกแล้วค่ะ ถ้าใครไม่มีกระทะทองเหลือง ใช้กระทะเทฟลอนแทนได้นะคะ แค่นี้ค่ะ แป้งของเราสุกได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ต่อไปเรามาดูวิธีการนวดแป้งค่ะ เราจะผสมส่วนของแป้งนวลเข้าด้วยกัน แป้งมันกับแป้งข้าวเจ้าค่ะ ผสมเข้าด้วยกันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเรามานวดแป้งกันค่ะ ถ้าแป้งของเรานิ่มเกินไป ผสมแป้งนวลลงนิดหน่อยค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำตัวขนมช่อม่วงกันค่ะ ใส่ไส้ค่ะ หุ้มไส้ให้มิด ประมาณนี้ค่ะ ใช้แหนบจุ่มกับแป้งนวล ชั้นแรกค่ะ ชั้นที่สอง ต่อไปเป็นชั้นที่สามค่ะ ทำรอบๆนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำขั้นตอนต่อไปกัน เปลี่ยนมาเป็นสีม่วงบ้าง ใส่ไส้ค่ะ หุ้มให้มิด ประมาณนี้ค่ะ ใช้แหนบจุ่มแป้งนวลก่อน เราได้ชั้นแรกแล้ว ต่อไปเราทำชั้นที่สองค่ะ สับหว่าง กดสับหว่างระหว่างกลีบชั้นแรก ทำชั้นต่อไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำช่อม่วงที่เราทำไว้ไปนึ่งค่ะ เราจะใช้เวลาในการนึ่ง ห้า นาทีค่ะ สุกแล้วค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ราดด้วยกระเทียมเจียวนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ